ารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อสุรีนาราชแป้นค่ะ อายุ60ปี เป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบึง2ชะอวดนครศรีธรรมราชค่ะปัจจุบันอยู่สุราษฎร์ธานีนะคะ ก็เป็นนักศึกษา รหัสนักศึกษา61110ค่ะ วันนี้ก็จะมา ส่งการบ้าน เรื่อง จัดการกับกิเลสนะคะ ก็ หลังจากที่ตัวเองได้ปฏิบัติมาสักระยะ ใหญ่ๆแล้ว อยู่ดีๆเมื่อวานก็มีเพื่อนค่ะ เพื่อนที่ไม่หวังดีก็คือกิเลสนะคะ มาชวนว่า กาแฟสักแก้วไหมเธอไม่ได้กินตั้งนานแล้วนะรู้สึกว่ายังอยากอยู่ <laughs> เป็นเวลานานแล้วนะคะ ก็ มาเที่ยว วนเวียนอยู่ในความคิดแล้วก็ไปเจอพี่น้องก็บอกพี่น้องว่า อยากกินกาแฟอยากกินกาแฟก็หาเพื่อนหาพรรคพวก ประมาณว่า พี่น้อง จะพูดเป็นทางแนวในแนวไหนหรือให้กำลังใจยังไงพี่น้อง ก็แล้วแต่ถ้าอยากก็กินมันสักแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวเองก็ยังคิด อยู่ว่า เพราะว่าจริงๆแล้วว่าตอนนี้ ตัวเองเคยเลิกมาได้ นานมากแล้วระยะ ครั้งแรกๆก็เลิกไปได้รอบนึงแล้วทีนี้ อยู่ๆมันก็เราก็แพ้มันเพราะว่า ไม่ได้เชื่ออาจารย์อาจารย์ก็พูดอยู่ทุกวันว่า เสพสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยมันเป็นวิบากร้ายมันทำให้เกิดทุกข์ แต่ไปกิเลสฉลาดนะไปคบเพื่อนที่บอกว่าไม่เป็นไร กาแฟไม่ใช่เนื้อสัตว์เพราะว่าตัวเองเลิกเนื้อสัตว์ได้ ก่อนกาแฟอีกแล้วก็เลิกเนื้อสัตว์แบบไม่มีอะไรอาวรณ์ที่มาอยู่ตรงหน้าก็ไม่รู้สึกว่าอยากทานอะไรแม้กระทั่งคือทุกอย่างอะที่เป็นเนื้อสัตว์แต่พอเป็นกาแฟค่ะ เข้าไป อยู่ หรือได้กลิ่นอย่างเข้าไปที่สากลได้กลิ่นที่เขาชงอะค่ะไปยืนสูดแล้วก็หอมหอมเหมือนที่อาจารย์พูดเลยหอมหอมไปยืนทำแบบนั้นนะคะแต่ตัวเองก็ได้มาตรวจว่า ติดอะไรของกาแฟตัวเองไม่ได้เป็นคนติดกาแฟที่ว่าไม่ได้ดื่มแล้วจะทำให้ปวดหัวนอนไม่หลับอะไรเนี่ยดูแล้วมันเป็นกิเลสล้วนๆเลยค่ะเพราะว่า มันไปชอบความกลมกล่อมของกาแฟที่เป็นกาแฟเย็นที่มีครบเครื่องอะค่ะ แล้วก็หลังจากที่ตัวเอง ไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วทีนี้ตัวเองก็จะใช้กาแฟแบบนั้นไม่ได้ ก็กิเลสก็พาไปชนิดที่ว่า ใส่นมที่เป็น นมอัลมอนด์ก็ได้นมที่เป็นไม่ใช่นมจากสัตว์ก็ได้อะไรเงี้ย ก็ลองดูปรากฏว่ามันไม่อร่อยเท่าก็เปลี่ยนมาเป็น กาแฟที่ใส่น้ำตาลอย่างเดียวก็คือ ไม่ปรุงแบบนั้นแล้วแต่สรุปว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ติดกาแฟหรือว่าไม่ได้ติดความขมของกาแฟก็คือไปติดความอร่อยเท่านั้นเองก็เลยมีความ บอกว่า วันที่ตัดสินใจว่า อาจจะไม่เสพแล้วก็บอกว่าก็ให้โอกาสมานานแล้วเสพมานานแล้วก็หยุดต่อไปนี้ก็คือหยุดแล้วก็จำหมายรสชาติเอาไว้เลยนะจะไม่ทานแล้วจะเลิกโดยเด็ดขาดว่าเราจะคบกับพุทธะแล้วทำตามที่อาจารย์สอนเราจะไม่สร้างแรงเหนี่ยวนำจะไม่ทำให้เกิดวิบากร้ายกับตัวเองจะไม่ทำให้สุขภาพเสียอันนี้ค่ะก็สั่งลาเลย แล้วก็ เมื่อวานหรือว่าก่อนหน้านี้เวลาพ่อบ้านชงก็ยัง มีหอมแต่ก็เฉยๆ พ่อบ้านก็ถามเหมือนกันว่ากาแฟไหมก็บอกไม่เอาไม่เอาแต่เมื่อวานอยู่ๆดีๆมาชวน กาแฟสักแก้วไหมอะไรเงี้ยก็เลยจัดการแบบว่า ถ้าเธอจะอยากก็อยากไป อยากให้ตายก็อยากไปฉันจะไม่กินฉันจะไม่เอาฉันจะไม่ตกลงรอบนี้นะฉันจะไม่ยอมแพ้ยังไม่เชื่อเธอแล้ว เชื่ออาจารย์ดีกว่าเราจะไม่สร้างวิบากใหม่เพิ่มแล้วก็จัดการไป ที่พี่ที่เขาบอกว่าก็ไปลองสักแก้วตีฟังพี่เขาแล้วก็เฉยๆก็ฆ่ากิเลสให้มันตายสงบอยู่ตรงนั้นเลยค่ะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าสงบจริงหรือเปล่าไม่ทราบว่าถ้าไปอยู่ในที่ที่เขาชงหอมๆนี่ยังไปสู่อีกหรือเปล่าก็ยังไม่แน่แต่ก็เอาอยู่ค่ะรอบนี้ค่ะก็ พยายามจะล้างให้หมดไปทีละตัวทีละตัวไม่ทราบตัวนี้มันติดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็คือก็พยายามอยู่นะคะ ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะพี่โสภายังไงคะประสบการณ์กาแฟเชิญค่ะ
<laughs> อันนี้พี่กับพี่จุกนี่ตามกันมาติดๆในทุกเรื่อง
<laughs>
ก็ยินดีด้วยที่ชนะนะคะ แต่ว่า เมื่อกี้ได้ยินแวบๆว่าไม่ชอบผมไม่ชอบกลิ่น แต่ชอบอะไรนะ ชอบความกลมกล่อมเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ความกลมกล่อมมันคืออะไรอ่ะความกลมกล่อมมันคือรสหวานไหมอ่ะ
ทั้งหวานทั้งมัน
หวานมันใช่ไหม
ทั้งหวานทั้งมันทั้งหอมที่เป็นตัวกาแฟเย็นนะคะ เพราะว่าถ้าคนติดกาแฟนี่ใช้กาแฟอย่างเดียวก็เอาอยู่แล้วก็จะไม่มีอาการง่วงไม่มีอาการ แบบว่าแห้งอะไรแบบนี้คือไม่ได้ติดกาแฟอ่ะไม่ได้ติดแบบนั้นอ่ะถ้าได้กินกาแฟขมๆแบบนั้นก็ไม่เอาเหมือนกันไม่ชอบเหมือนกัน
ลองดูแสดงว่าอันนี้มันยังนอนนิ่งอยู่นะลองดูลองกระแทกอีกหน่อยเดี๋ยวก็ออกมา <laughs> อย่างตัวเองรู้เลย หยุดไปได้ตั้ง2 ปีกว่าเกือบ3 ปีคือนิ่งมากเลยเพื่อนมาไม่ว่าอีท่าไหนนิ่งมากเลยอยู่วันเดียวแค่นั้นแหละได้กลิ่นวันเดียวแค่นั้นแหละมือไม้อ่อนเดินไม่ออกเดินก้าวขาไม่ไปเลยอ่ะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอยู่ตรงนั้นเนี่ย <laughs> สุดท้ายก็แพ้ ลองดูคิดว่ามันยังนอนเนื่องอยู่นะพี่จุกนะ <laughs> ลองมาฝึกกันใหม่ลองมาฝึกกันใหม่
ก็ ก็น่าประมาณว่าถ้าไปในอเมซอนอะไรแบบนี้ก็น่าจะหอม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 อยู่อีก
ยังต้องล้างตัวนี้ยังต้องล้างมันหนักกว่าเนื้อสัตว์อีกค่ะมันหนัก
ใช่เนื้อสัตว์เลิกโดยไม่มีอะไรอาวรณ์
ค่ะ วันก่อนยังตัวเองยังเคยนึกเถียงในใจยังเคยนึกเถียงในใจกับหมู่กลุ่มแล้วก็รู้สึกเหมือนจะเคยถามอาจารย์ด้วยว่า กาแฟอ่ะมันผิดตรงไหนคนที่กินกาแฟมันผิดตรงไหน ยังเชโกแบบรู้สึกจะถามเลยแหละแล้วอาจารย์ก็ แบบอาจารย์ก็ตีแสกหน้ามาเลยแหละจังๆเลยผิดทุกตรงนั่นแหละอาจารย์บอกว่าผิดทุกตรง
ผิดตรงที่ไปติดมันนี่แหละนะคะตรงที่ไม่อิสระจากกาแฟน่ะ เวลามีผัสสะเวลามีความเกี่ยวข้องมามันก็ยังมีตัวที่จะไปรับตกลงก็คือยังมีทุกข์กับกาแฟนี่ค่ะมันผิดตรงนี้นะคะมันผิดตรงนี้แหละ แล้วทีนี้ พี่จุกได้พิจารณาพวก ทุกโทษภัยผลเสียที่เป็นพวกกลุ่มอย่างเช่น ครีมเทียมเนี่ยมันก็มีไขมันทรานใช่ไหมคะ ตรงนี้มันไม่หรือว่าน้ำหนักมันไม่พอที่จะกระชากเราออกมาได้ว่า น้ำตาลหรือว่าครีมที่อยู่ในนั้นซึ่งมันเป็นส่วนประกอบที่ทำให้มันกลมกล่อมใช่ไหมคะเพราะว่าเราติดตัวกลมกล่อมนะ แต่ว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นน่ะมันคือพิษนะ ซึ่งมันเป็นพิษจริงๆตัวกาแฟเราก็ไม่รู้นะว่าในเงื่อนไขของหลายท่านนะคะที่ท่านไม่รับประทาน ครีมกับน้ำตาลแต่ท่านก็ยังติดกาแฟอยู่ใช่ไหมท่านก็เลยใช้แบบว่ากาแฟเนี่ยชงน้ำร้อนเลยอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันแต่ทีนี้น่ะ แต่เราชอบความกลมกล่อมดังนั้นน่ะจุดชอบของเรานี่มันก็คือต้องมีน้ำตาลกับมีครีมใช่ไหมคะ แต่น้ำตาลกับครีมนี่มัน คือยาพิษเลยนะคะจริงๆน้ำตาลน่ะมันคือสารเสพติดที่ถูกต้องตามกฎหมาย
1 2 3 4 5 6 เฮ้ย
ที่แฝงอยู่ในนั้นน่ะ แล้วเราก็ ยังมีความชื่นชมกับคำว่ากลมกล่อมนี่แหละซึ่งมันเป็นรสที่ว่าแป๊บเดียวก็หายใช่ไหมคะ นี่คือมันเป็นสุขลวงที่ชัดมากเลยนะคะดื่มแป๊บเดียวก็หายแต่ว่าดื่มไปเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือทุกข์ใจที่ว่าเราทำผิด ยิ่งเรามีแบบเรามีจิตพุทธะอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งชัดคนอื่นดื่มกาแฟเสร็จเขาก็จบเขาก็ไม่ทุกข์นะคะ ไม่ทุกข์เพราะว่ายังอยู่กับสุขลวงได้อยู่แต่ว่าของเราเนี่ยเรามาเรียนรู้แล้วมันไม่ได้ดังนั้นเนี่ยพอพี่จุกดื่มไปนะ ตามมาด้วยความทุกข์ใช่ไหมความทุกข์ใจกับการที่ทำไม่ถูกหรือว่าทำไมมันถึงยังติดอยู่เนี่ยก็จะอยู่ในสภาวะนั้นอยู่ซึ่งความทุกข์นั้นอ่ะมันยาวนานมากกว่ารสชาติของกาแฟที่เราดื่มไปแป๊บเดียวความ กลมกล่อมนั้นมันก็หายน่ะ มันเป็นสุขลวงที่ชัดเจนมากเลยนะคะ ถ้าเราจะเอาส่วนนี้ไปพิจารณาร่วมด้วยอะค่ะ เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งนะคะตัวเหนี่ยวนำเนี่ยถ้าเราทำสิ่งใดได้นี่เราจะมีพลังเหนี่ยวนำคนอื่นได้ด้วยเราจะมีพลังของพุทธะไปแชร์ในโลกที่จะไปเหนี่ยวนำให้คนที่เขา คือไปฉุดช่วยคนอื่นได้นะคะมีพลังตรงนั้นไปได้แต่ว่าถ้าเรายังมา ติดกับความกลมกล่อมนี้อยู่เนี่ย มันคือส่วนของที่จะไปแชร์พลังที่ทำให้ พลังงานในโลกน่ะมันต่ำลงอ่ะต่ำลงเพราะน้ำหนักของการที่เราติดรสกลมกล่อมนี่แหละ มันไปแชร์ให้นะคะ ดังนั้นการที่เราล้างเรื่องกาแฟได้มันไม่ใช่มีผลเฉพาะสุขภาพร่างกายของเรานะคะ จริงๆมันมีผลของพลังงานที่จะออกไปในโลกที่จะเป็นพลังดีที่แผ่ไปจากเราอ่ะเพียงแค่เราไม่ดื่มกาแฟเท่านั้นเอง เราไม่เอารสแบบว่าเราไม่เสพรสแป๊บเดียวสุขแป๊บเดียวที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นเองนะคะ คิดว่าพี่จุกทำได้ไม่ยากหรอกค่ะแต่ว่าข้อนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ดีที่พี่จุกยังจับได้อยู่ว่ามันยังมีอยู่เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ คนในโลกเราก็ได้เสพเรื่องของกาแฟเนี่ยมัน มานานกันก็มีการสะสมไงคะ สะสมทีนี้กว่าจะเอาออกได้แต่ว่าถ้าเราล้างได้เป็นช่วงๆไปแล้วเวลามันผ่านไปนานไปเนี่ยแม้ว่ามันจะรู้สึกบางทีเราไม่กลับไปเสพก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่ามันรู้สึกอยู่มันอาจจะเป็นสัญญาที่รู้รสอยู่ว่ามันรสเป็นยังไง แต่ว่าเราไม่เอาตัวเองกลับออกไปเสพอ่ะ ค่ะ ก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันคิดว่าพี่น้องเราที่ติดอยู่ตอนนี้นะคะถ้าแบบ เห็นโทษชัดๆของเขาอ่ะ ก็จะออกได้ไม่ยากนะคะบางทีมันประนีประนอมกันอยู่เพราะว่าเห็นโทษไม่ชัดเท่าไหร่ ไม่เหมือนเนื้อสัตว์แบบที่เราพูดนะคะบอกว่ามันไม่ได้แรงเหมือนเนื้อสัตว์จริงๆมันแรงไม่ต่างกันหรอกค่ะ ชนิดไหนก็ไม่ต่างกันถ้าเรามีตัวติดอยู่นะคะค่ะเพราะว่าพลังที่ออกไปมันเป็นพลังของการติดเหมือนกัน ค่ะอนุโมทนากับพี่จุค่ะหรือพี่จุจะพูดอะไรก็ได้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
เปิดไมค์ค่ะพี่จุกเปิด
คือหลังจากที่เราพิจารณาแล้วเราไม่ทานเนื้อสัตว์แต่ว่าตรงนี้เราไม่ได้เอาแล้วล่ะค่ะเรื่อง ครีมเทียมกับน้ำตาล แต่กลายเป็นว่าพอได้กลิ่นแล้วมันยังหอมหอมอยู่ <laughs> ยังหอมหอมรสชาติกาแฟอยู่ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ใช่คอกาแฟขนาดนั้นแต่ มาเสพกลิ่นแทนนะคะมันพอ
อ๋อ
เห็นกลิ่นชูก็ได้กลิ่นแทนตรงเนี้ยมันยังมีอยู่อะค่ะยังมีอยู่แต่ว่าคิดว่ามันเบาลงเยอะอะค่ะแต่ก็พยายามฆ่ามันอยู่ ว่ายังไงก็จะไม่ยอมตามใจเขาอะค่ะ เอาที่เรามีพลังให้ชนะให้ได้อะค่ะ
ค่ะ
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 โอ้แต่เรื่องกรณีของมันหอมอยู่พี่จุกมันก็เป็นสัญญาของเราเรารู้ว่ามันกลิ่นแบบนี้ กลิ่นแบบนี้มันก็เป็นกลิ่นของมันตามนี้ที่เรารู้อยู่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ตัวที่พี่จุกติดอยู่ก็ได้นะคะ แต่มันกลิ่นแบบนี้น่ะพี่จุกก็เคยรู้ว่ามันเป็นแบบนี้มันก็เป็นสัญญาของเราก็เป็นได้นะคะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งอาจจะไม่ใช่ว่าเราติดอยากกลับไปเสพใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าเรารู้สึกทุกข์ใจที่มันยังหอมอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ทุกข์ค่ะ
เอาไม่ทุกข์นะคะไม่ทุกข์แต่รู้ตัวว่ายังมีหอมอยู่ย
แต่รู้ตัวว่ายังหอมอยู่ค่ะแต่ไม่
ังหอมอยู่
ทุกข์ค่ะไม่ทุกข์แล้วก็
โอ้ย
ไม่ทรมานค่ะไม่ทรมาน
อ๋องั้นก็ไม่เป็นไรนี่ค่ะ หอมนี่ก็ดีกว่า มันก็เป็นด้านบวกดีต่อนี่มากกว่าอยู่แล้ว นะคะจริงๆมีรู้กลิ่นนี้มันก็เป็นสภาวะที่เราต้องรู้เรารู้ความจริงตามความเป็นจริงได้นี่ค่ะ งั้นนี่หน่อยว่าพี่จุกไม่ได้มีอะไรน่าห่วงกับกาแฟหรอกเพียงแค่ เอามาเล่าสู่กันฟังว่ามันมีกลิ่นมาก็ยังรู้อยู่นะคะยังรู้ว่ากลิ่นนั้นอยู่ค่ะ โอเค ค่ะ งั้นเราก็ผ่านเรื่องนี้นะคะ ยินดีกับพี่จุกค่ะเหลือแค่เพียง อายตนะหนึ่งนะคะคือเรื่องของกลิ่นเท่านั้นเองค่ะอนุโมทนาค่ะ เชิญอนุชค่ะ เชิญปุญญนุชจาก